ในป่าแม่งอันตรายรอบด้านจริงว่ะ
ต้องตาย
ป่าดิบชื้นแบบเนี้ย
ให้มันคือพวกมันจะพี่
กูก็ไม่รู้ว่าใครตะโกนขานรับมึงอะ เฮ้ย เฮ้ยกูเห็นหน้าขาวๆนู้น เฮ้ยไอ้ไม่หน้าคนนี่ว่ะ ใครวะ ไอ้ไม่ไป ใครวะเฮ้ย
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
หน้าใครวะ ทุกคนเป็นหน้าคนนี่ว่ะ
เจอแล้วอ่ะ
เชี่ยกูเจอดีแล้ว
เจอเลยสัตว์
เฮ้ยไม่รอกูด้วย เชี่ยหน้าคนนี่ว่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้หน้าใครมึงเห็นป่ะเมื่อกี้
เฮ้ย อะไรอะกู
โอ้ มึงเห็นไหมเป็นหน้าคน มึงได้ยินมึงเห็นป่ะล่ะเป็นหน้าคนอะ เฮ้ย เชี่ยไม่รอกูด้วย ใจเย็นใจเย็นไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาเฮีย ขาคน
เยอะมาก
เดี๋ยวไอ้ไม่มึงใจเย็นมึงอย่าอู้วาม คน เป็นคนแล้วทำไมตอนพวกเรามาไม่เจอวะ เฮ้ยพี่โยมนี่วะ ไอ้ไม่พี่โยมพี่ซูมเสร็จแล้ว ใช่พี่โยม พี่โยม ถูกมันนี่วะ ใช่เลยแบบที่ท่านฤาษีพูดไปเลยนี่วะ
เยอะ
พี่โยม
เยอะ
พี่โยม โอ้โหนี่ไงใต้ต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ย
เยอะ
ที่ท่านฤาษีพูดไว้เนี่ย นี่ พี่โยม พี่โยม
เยอะ
พี่โยม ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับทุกคนเชื่อไหม คือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบที่ท่านฤาษีพูดไปเลยทุกคนเชื่อไหมครับว่าผมกับน้องใหม่เนี่ยเดินกลับมาในทางเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับเหมือนมีคนเดินตามพวกเรามาตลอดเลยอ่ะ ผมกับน้องใหม่เนี่ยเริ่มระแวงมากขึ้นมากขึ้นแล้วทุกคน และตอนนี้เนี่ย4 โมงเย็นแล้วด้วยนะครับ โอ้โหไกลจริงๆ ทั้งวันแล้วครับเราเดินทางมาวันนี้
ชายแดนนั่นพี่
เดินทางทั้งวันแล้วก็เสี่ยงตลอดเลยน้องใหม่เริ่มกลัวแล้ว ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวผมมีของดีติดตัวนะครับ ติดตัวตลอดของที่ท่านฤาษีให้ยังอยู่ปะ อยู่ไหม
พี่บอกเอาพี่
ไหน ว่าแล้วท่านฤาษีถึงให้ของดีเรามาติดตัวไง จะบอกนะหล่นหายอะ เหมือนแบบว่ามันกำลังมาใกล้เรานะ เหมือนมีอะไรบางอย่างนะครับกำลังมาใกล้เราแต่มาไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะของที่ท่านฤาษีให้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะของดีที่ผมติดตัวมาหรือเปล่านะครับ
พี่ไม่รู้เบาก่อนพี่เก็บเบา
อย่าบอกนะหายอะ ผมมีของดีติดตัวนะทุกคน นี่นะครับเป็นพระของผมนะ
อ๋อเจอแล้วพี่
เป็นพระที่น้องทาซานเคยให้ผมนะทุกคนจำได้ไหมผมเก็บติดตัวนี่
เจอ ผมจะหายแล้วอีก
แล้วก็นี่ที่ท่านฤาษีให้มานะครับ ทุกคน ผมบอกเลยว่าเราเดินทางกลับมาตลอดเวลาเลยอะ ตั้งแต่ประมาณ3 โมงเนี่ย มันมีเสียงตลอดทางเลยอะเหมือนมันมีคนเนี่ยมองเราตลอดเวลาน้องใหม่ เองเชื่อไหมเหมือนมีคนมองเราเลยนะ
กลัวนะระแวงนะ
น้องใหม่ก็เริ่มกลัวแล้วนะแล้วก็เริ่มเหนื่อยเริ่มล้ากันแล้ว เหมือนมีคนจ้องมองเราตลอดเวลาจะแบบทุกคนเคยเห็นไหมแบบลองนึกภาพนะคนมองเราแล้วโกรธอะ โกรธแบบสุดๆอะเหมือนจะเข้ามาเอาชีวิตเราอะไรแบบเนี้ยแต่มันเข้ามาไม่ได้อะ หรือว่าเป็นเพราะของตอนนี้ผมเริ่มพูดแบบอึกอึกอักอักอะไรแบบนี้แล้วอะ เป็นเพราะของท่านฤาษีที่ให้เราหรือเปล่านะครับ
อะไรพี่
เฮ้ยน้องใหม่ใจเย็นใจเย็น เนี่ย
เสียงอะไร
มันมีเสียงแบบนี้ตลอดเลยทุกคน เหมือนกำลังจะมาใกล้เราทุกทีทุกทีนะครับผมบอกให้แต่เหมือนมันมาไม่ได้นะ เสียงแล้วก็เหมือนมีเสียงเดินใกล้ๆพวกเราเลยอะ ใกล้มาก นู่น ดังทางนู่น
เสียงอะไรพี่
ไม่รู้ แล้วก็ลมก็เริ่มมาแรงว่ะใหม่เอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราหรือเปล่าแบบที่ท่านฤาษีพูดอะแต่ไม่เป็นไรผมเชื่อท่านฤาษีนะว่าท่านฤาษีเนี่ยให้ของดีเรามาติดตัวแบบเนี้ยผมว่าท่านอะ น่าใจนี้พวกเราแหละ ใครวะ
พี่เรียกใครอะ
กูก็ไม่รู้กูเรียกใครกูดังไว้ก่อนอะ มันมีเสียงตลอดเลย ไม่เชื่อทุกคนดูนะเหมือนมันจะมีเสียงเนี่ยเดินใกล้ๆพวกเรานะ
เสียงอะไรพี่
กูก็ไม่รู้กูมาพร้อมมึงนี่แหละ มีเสียงเดิน
พี่
เสียงเดิน
มีคนเดินอะ
เหมือนมีคนเดินใกล้ๆพวกเรา ใจเย็นไหมใจเย็น นานนานนาน เงียบก่อนดิเดี๋ยวมึงหาจุดก่อนมึงจะตื่นตระหนก เราต้องใจดีสู้เสือไว้ก่อนไหม ที่ดังมาทางนู้น นั่นเสียงเหมือนคนเดิน เสียงเหมือนคนเดินทางนู้นเล็ดอะหมอ ชัดเจนเลยไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เสียงอะไรวะ
เอาเทือกของดิท่านฤาษีให้
เสียงอะไรวะเนี่ย
ชัดเจนมาก ทุกคนเดี๋ยว
ปากกระแดงเจอของดีเลย
ผมจะถ่ายให้ดูเป็นกล้องหน้านะ ผมจะรีบเดินกันนะครับตอนนี้ นั่น เหมือนมีเสียงอะไรเลยวะ
มีเสียง เนี่ยด้วย
เฮ้ย มันมีเสียงเดินตามมาวะไม่
อะไรนะพี่
มันมีเสียงเดินตามมา
พี่โกไม่เจอ
นั่น สัตว์บ่
ฮะ
สัตว์ร้ายบ่ ไปไปไม่ต้องสนใจ ใจเย็นๆนะใหม่มองซ้ายมองขวาให้ดีนะน้อง
น้าพวกนั้นยังไม่มาเลย
ฮะ
โอ้ กลัวว่าเลย
ไม่ต้องกลัวใจเย็น เราต้องรอด ถ้าเราตื่นเต้นหรือว่ากลัวเกินอ่ะเราจะเสียจิตนะ บางทีอ่ะ
โอเคโอเค
ผมไม่ได้อย่างนี้นะทุกคน4 โมง 5 โมงอย่างเงี้ยในป่ามันมีพวกผีป่าผีเจ้าทุงเจ้าที่อะไรแบบเนี้ยผมไม่ได้ลบหลู่นะเขาอาจจะมาเล่นงานแล้วก็เอ้ย ไม่ใจเย็นน้อง มันอาจจะเป็น อันนี้ก็ได้ไผ่มันเสียดสีกันก็ได้มึงคิดในทางที่ดีก่อน เดี๋ยวมึงอย่าวู่วาม มึงคิดในทางที่ดีก่อนมึงอย่าเพิ่งวิ่ง มึงจะวิ่งไปไหนล่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ลมมาแรงมากตอนนี้ แม่งเสี่ยงชีวิตจัดเลยวะ ข้างหลังก็เงียบกริบเลย
อะไรนะพี่
ฮะ
อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าคือต้นอะไรแม่งโคตรสูงโคตรยาวเลย เดินทางต่อไหม เฮ้ย
เฮ้ย
มีเสียงคนเลย ไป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  เบาๆไม่เบาๆ เหมือนมันมีเสียงคน ชัดเจนนะมึงได้ยินไหม ไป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  ในป่าแม่งอันตรายรอบด้านจริงว่ะป่าดิบชื้นแบบเนี้ย
ให้มันถือผมเจอพี่
กูก็ไม่รู้ว่าใครตะโกนขานรับมึงอะ เฮ้ย เฮ้ยกูเห็นหน้าขาวๆนู้น เฮ้ยเห็นไหมหน้าคนนี่วะ ใครวะ เห็นไหมไปไป ใครวะเฮ้ย
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
หน้าใครวะ ทุกคนเป็นหน้าคนนี่วะ
เจอแล้วอ่ะ
เชี่ยกูเจอดีแล้ว
เจอเลยสัตว์
เฮ้ยไม่รอกูด้วย เชี่ยหน้าคนนี่วะ
อะไรวะ
ไม่รู้หน้าใครมึงเห็นป่ะเมื่อกี้
เอ้ย มึงไอ้เนี่ยกู
โอ้ มึงเห็นไหมเป็นหน้าคน มึงได้ยินมึงเห็นไปแล้วเป็นหน้าคนอะ เฮ้ย เชื่อไม่รอกูด้วย ใจเย็นใจเย็นไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาไอ้เหี้ย ไอ้ไม่ เมื่อกี้มึงเห็นไหมหน้าคนเต็มเต็มอ่ะ มึงเห็นป่ะ เฮ้ย ไม่รอก่อนเฮ้ย รอก่อนไปเฮ้ย ไม่ใจเย็น ไม่ร้อง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไม่ ไอ้ไม่ ไม่มันนี่เร็ว ใจเย็นใจเย็น มึงใจเย็นเย็นมานี่ เมื่อกี้ เดี๋ยวทุกคน ไม่ไหวแล้ว หอบกันเลย ไม่ใช่แค่มึงหอบหรอกกูเองก็หอบ
ใครเดินวะ
สัตว์แล้วไอ้เสียงใครเดินวะ ไอ้เหี้ยกูเริ่มเดือดแล้วนะเว้ย มึงคิดว่ากูกลัวเหรอวะ แม่ง มึงเล่นกูแบบนี้ได้ดิ
ไอ้เหี้ยมาดิ ไม่กลัวเลยเว้ย ไม่ไหวแล้ว
กูก็เริ่มไม่ไหวละ มึงมาดิ
ไหนวะ ไหน
ไอ้เหี้ยตามกูจังเลย ใครวะ
เอามาดิ เออ
กูได้ นั่นเชี่ยชัดเลย ไอ้ไม่
เฮ้ย เจอแล้ววะเนี่ย
ต้อง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มึงอย่ากลัววู่วามไปดิ มึงกลัวกูมึงพากูกลัวด้วยเนี่ย นั่งพักตรงนี้ก่อนได้ไหม นั่งพักตรงนี้แหละเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ที่มึงเห็น ชัดแล้วก็ใกล้น้ำด้วย
เห็นปะ
ฮะ กูได้ยิน เฮ้ย ไป นั่น ถือ ข้างหน้า เราเอง เบาๆ เดินไป แอบมองไม่ใจเย็น เหมือนมัน นั่น ใครวะ ไปมา เหมือนมันกำลังตัดไม้อยู่นะ
ใครตัดไม้
เหมือนโจรป่าเลยวะ กูเห็นมันตัดไม้อยู่ เดินไปไหนวะ นี่
เจอ บ้าน
ใช่เหมือนโจรป่าเลย เจ็ดคน เฮ้ยมันเดินมาทางนี้ปะวะ
ไปดูไม้พี่
ใช่ หัวล้านๆหน้าตาน่ากลัวชิบหายวะ ดูดิ เบาๆมึงอย่าวู่วามมึงอย่าวู่วาม มันตัดไม้วะ หน้าตาน่ากลัววะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวแอบมันก่อนแอบมันก่อนเดี๋ยวมันเห็น เดี๋ยวมันเห็นเบาๆใช่เลยโจรป่าทุกคน นี่แหละที่ท่านฤาษีบอกให้ผมเนี่ย ระวังตัวเนี่ยแหละ มันมีมีดมีปืนด้วยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู มันเดินไปไหนวะ เฮ้ย มันเดินมามันเดินมามันเดินมา มันเดินมา เหมือนมันเดินมาว่ะ ไป โอ้ครับในที่สุดเราก็ใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้ถึงที่พักจุดแรกของเราแล้วนะครับ ผมเดินมา2ที่พัก3ที่พักเนี่ยยังไม่เจอพี่ยมเลยนะครับ บอกไว้เลย นี่มันก็เริ่มเย็นมากเลยนะ ฝนก็เริ่มตกว่ะไม่
เป็นคนลงมาเลยพี่เอา
ดูดิ ฝนมันเริ่มมาแล้วไหม ฝนอะเริ่มมาแล้ว
มาแล้วพี่พลอยเนี่ย
ฮะ
ดูดิฟ้ามืดแล้วฝั่งนู้นนะพี่
มืดดิฟ้ามืดไม่ว่า จะมืดแล้วด้วย ฝนก็เริ่มตกละ เหนื่อยชิบหายทุกคนวันนี้
ดีนะ
ไอ้ตรงนี้แหละกลัวพี่จะลื่นนี่แหละ น้องใหม่รอด้วยน้อง เดินยากชิบหายตรงนี้ไหม ไป อีกไม่กี่เมตรก็ จะถึงจุดพักแรกที่พวกเรามาพักแล้วก็เปิดคลิปกันเลยนะทุกคนถ้าเจอก็เจอนะถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอนะแต่ถ้าฤาษีบอกว่า เราเนี่ยจะเจอ เดินมาทั้งวันแล้วไม่เจอเลย
ดูดิ
อะไรไหม มีอะไรผิดปกติ
เอาพี่
มึงดำๆมองๆ มึงพากูหลอนมาทั้งวันเลยนะวันนี้
ดูนี่ผมเจอแล้ว
จุดพักแรกเราอยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไรวะไม่เจอน่าลองดูรอบๆดิ เขาบอกอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นไม้ก็นี่หนึ่งต้น สองต้น ตรงไหนอีกอะต้นไม้
รถ
ฮะ 3 4 5ต้น ไม่มี
ไม่เจอ
ไม่เจอ
อยู่ข้างล่างวะ
ก็เนี่ยเป็นที่แรกที่เรามานั่งเปิดคลิปกันตรงนี้แหละ มันจะเอาด้านล่างไหนอีก
อีกายอ่ะ
ด้านล่างก็เป็นร่องน้ำหมดแล้ว
นี่ด้านล่าง
นี่แหละทุกคนเป็นที่ที่พวกเรานั่งเปิดคลิปกันนะ เขาบอกว่าเราจะกลับมาเจอ ที่นี่นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนตรงต้นไม้ต้นหนึ่ง ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ หรือว่าท่านฤาษีจะโกหกเราไว้ไหม ทำไมครับ พักตรงนี้แหละไหม ไม่เห็นมีเลยทุกคนดู อะไรมึงเป็นอะไร
ใครอะ
ไหน ขายไหน ขาคน
พี่ยมบอก
เดี๋ยวไอ้ไม่มึงใจเย็นมึงอย่าวู่วาม คน เป็นคนแล้วทำไมตอนพวกเรามาไม่เจอวะ เฮ้ยพี่โยมนี่วะ ไอ้ไม่พี่โยมพี่ซูมเสร็จแล้ว
เยอะเยอะ
ใช่พี่โยม พี่โยม ถูกมันด้วยวะ ใช่เลยแบบที่ท่านฤาษีพูดไปเลยนี่วะ
เยอะ
พี่โยม
เยอะ
พี่โยม โอ้โหนี่ไงใต้ต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ย
เยอะ
ที่ท่านฤาษีพูดไว้เนี่ย นี่ พี่โยม พี่โยม
เยอะเยอะ
พี่โยม พี่โยม โอ้ยทุกคน ผมบอกเลยว่าท่านฤาษีแม่งแม่นจริงว่ะ เขาบอกว่าเราจะเนี่ย
เอา
พวกเรานั่งเปิดคลิปกันตรงนี้นะ แล้วพี่โยมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงใส่สร้อยพี่โยมดิ ที่ท่านฤาษีบอกอะ พี่โยม พี่โยม พี่โยมเป็นไงบ้าง พี่โยม พี่โยมเป็นไงบ้าง ฮะ ใส่หรือใส่ นี่ท่านฤาษีให้มานะ พี่โยม
งั้นพี่โยมโค
ถอดแก้เชือกยัง แก้เชือกยังเอาลงไปนั่งข้างล่างดิ
แกพี่ โหเดินมาสักไกล แค่อยู่นี่เองโห
โอ้โหเดินมาโคตรไกล
อะไรวะ
มันมัดกระเชือกไว้นี่ว่ะพี่โยม พี่โยมเป็นไงบ้าง ไปนั่งข้างล่างพี่โยม เดินดีๆเดินดีๆน้องใหม่ประคองพี่โยมไปดิ
เป็นไงพี่
พี่โยมเดินไหวเปล่า เดินไหวนะ เหมือนจะไม่ได้กินข้าวอ่ะ
อ๋อ
ใจเย็นพี่โยมใจเย็น พี่โยมเอ้ย
เออ
พี่โยม พี่โยม
โยม
พี่โยม อุ้ย น้องใหม่ให้มานั่งนี่ พี่โยม
โยม
พี่โยม ไหวเปล่า
โยม
พี่โยม
โยม เร็วโยม
นั่งก่อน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 
เอาเลย
นั่งในที่โล่งๆก่อน
เดี๋ยวผมไปเจอแล้ว
ไม่ในที่สุดแม่งก็ตรงที่ที่เราเปิดคลิปแรกเนี่ยเองใหม่
โอ้ แม่งเลย
โหแม่งเอ้ยเหนื่อยชิบหาย สุดท้ายแม่งก็อยู่แค่ตรงนี้เอง
ถ้าเราเอามือรอบนะ
โอ้ เดินทั้งวัน
ไม่สังเกตอะไร
เราไม่ได้สังเกตอะไรเลย เราก็ไม่เจอด้วยแหละ พี่โยมหิวน้ำเหรอ น้องเราได้โอ้พี่โยมกินน้ำเว้ย น้ำเนี่ยเป็นน้ำลำธารนะน้ำเราก็หมดยังไม่
ฮะ
น้ำเราหมดแล้ว ไม่เกลี้ยง
เกลี้ยง โหเหนื่อยขนาดนี้
แล้วก็น้ำลำธารแม่งก็แห้งด้วย พี่โยม เป็นไงบ้างพี่โยม พี่โยมนั่งพักก่อน นั่งก่อนพี่โยมนั่งก่อน เป็นไงบ้างพี่โยม
เขาดีตรงหัวพี่
โดนตีหัว
เทียนหมดหัว
ใส่ไปพี่โยมท่านฤาษีเขาให้ พี่โยมเจอท่านฤาษีบ้างเปล่า เจอไหม อ้าว แล้วพี่โยมจะไปไหนอ่ะ พี่โยมทิ้งน้องทาซานกับ พ่อน้องทาซานได้ไง พี่โยมจะไปไหน พี่โยมจะไปไหนอ่ะ
เขาเมื่อ เขาเมื่ออะไรพี่
อ้าว
อ๋อเขาร้องไห้
ร้องไห้ทำไมพี่โยม อะไรนะ พี่โยมนั่งร้องไห้วะทุกคน ร้อนชิบหายเหนื่อยชิบหายวะ อะไรนะ พี่โยมเขาทำมืออะไรวะไม่ อะไรเนี่ย จะไปชายแดนเหรอ
ผมไม่รู้เหมือนกันพี่
อ๋อจะไปหาเมีย จะไปหาสาวใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โหพี่โยมติดสาวนี่เอง
จนได้พี่ยม
พี่โยมที่หลังอย่าทำแบบนี้เองนะมันเดือดร้อน ก็เลยโดนตีหัว โดนตีหัวก็เลยมันก็เลยจับมัด ใครอ่ะใครจับมัดพี่โยม ฮะ โจรป่า
หรือคนที่ชื่อนั้นป่ะพี่
คนไหน คนไหนเรา พี่โยมชี้ไปพี่โยมชี้ใครผมก็ไม่รู้หรอกให้ผมคงไม่เดินไปแล้วนะพี่โยม
โหไกล
ไม่ไหวถ้าผมเดินไปตอนนี้ก็น่าจะ3 ทุ่มอ่ะ นี่ผมก็ต้องเดินลงไปอีกไกลอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวพี่โยม ที่หลังพี่โยมไม่เอาแบบนี้อีกนะ รู้ว่าตามหาพี่โยมเนี่ยเหนื่อยนะพี่โยม เหนื่อยมากๆแล้วก็ผมไปถามท่านฤาษีอีก โหพี่โยมอย่าทำแบบนี้อีกนะรู้ป่ะพี่โยม
โหไกลกันเนี่ย
พี่โยมต้องนึกถึงน้องดอกไม้นะพี่โยม ไกลมากถ้าพี่โยมอยากมาพี่โยมต้องมาพร้อมกับน้องทาซานกับพ่อน้องทาซานรู้เปล่า พี่โยมมาแบบนี้พวกเราเดือดร้อนพี่โยมรู้ไหมผมเสี่ยงชีวิตขนาดไหนอะกลับมาในทางเพื่อตามหาพี่โยมเนี่ย
เจออะไรบ้างไม่รู้นะ
แล้วก็มาเนี่ย
เจออะไรบ้างไม่รู้
เจออะไรบ้างต้องเยอะแยะไปหมด โอ้ พี่โยมเอาสักพวกเราเนี่ย ไปกันไม่ไปเลยนะทุกคนผมบอกให้ตอนนี้ กินข้าวยังพี่โยมกินข้าวยัง ยังไม่ได้กิน เนี่ยเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเนี่ยก็น่าจะประมาณ ทุ่มหนึ่งอะมั้งพี่โยม ไปนอนบ้านผมไหมเนี่ย ไปนอนบ้านผมก่อนนะ
แล้วพักให้ขนาดพักไว้หนึ่งพี่
ให้พี่โยมนั่งพักไปก่อน
ผมก็เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยดิ
โห ไม่ไหวเดินแม่ง5 ชั่วโมงอะ ก็ถึงแล้ว
พี่โยมรู้ป่ะตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วเนี่ย5 โมงกว่าๆแล้วเนี่ย เราอยู่ในป่านะพี่โยม
เดี๋ยวแบบแป๊บโมงอะนะ
ใช่ไง เหนื่อยก็เหนื่อยโอ้โหแล้วก็เสี่ยงชีวิตจัดอะตอนกลับมา อะไรนะ
มี3 คนเหรอ
มี3 คนตีหัว โอ้ ดีนะมันแม่นี้พี่โยมไปก็ดีแล้วพี่โยมเอ้ย โอ้นั่งพักไปก่อนทุกคน พี่โยมนั่งพักไปนอนพักก็ได้พี่โยมนอนไปเลยพี่โยมนอนพี่โยมจะได้สบายสบาย พี่โยมนอนพักผ่อนให้สบายสบายไป โอเคไหมพี่โยม โอเค เดี๋ยวผมเรียก โอ้ย ผมก็เหนื่อยมากเลยนะทุกคนวันนี้ เริ่มหิวข้าวกันแล้วล่ะ โอ้ ไม่ไหว
โมยังนึกเลย
ไม่อยากนึกจริงพี่โยมท่านรอบต่อไปผมขอร้องพี่โยมเลยนะว่าพี่โยมไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะครับพี่โยมครับ ผมบอกเลยว่า พวกเราเนี่ยเดินตามหาพี่โยมกันเนี่ยคือเหนื่อยมากๆเลยผมบอกให้เนี่ยตอนเนี้ยไม่รู้ว่าฝนแม่งจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่โยมเพราะว่าตามหาพี่โยมกันทั้งวันอ่ะตอนเนี้ยน้ำก็ไม่เหลือแล้วดีไปเจอท่านฤาษีท่านบอกว่าจะเจอพี่โยมที่จุดแรก อยู่ตรงต้นไม้ต้นใหญ่โชคดีนี่ที่ท่านฤาษียังเขาแม่นมากเลยนะทุกคน ผมบอกเลย ถามว่าคลิปเนี้ยทำไมผมพูดมากนะ ถามว่าโมโหไหมก็มีโมโหนิดหน่อยนะกลับมาในทางเนี่ยมันเสี่ยงมากเลยนะทุกคน เสี่ยงมากๆเลยนะครับ มันมีเสียงตลอดทางเลยอ่ะ
เอาสมองแม่ง ไม่ได้ไปยังไงดีนะ
เดี๋ยวนั่งพักให้ชื่นใจกันก่อนนะ ไม่ไหวจริงๆกับพี่ยม ทุกคนครับ
ตุกบิดูไม่ได้เลย อันตอนนี้ น่า
นี่เหรอ
ดำจัดอะ
ดำไปเถอะร้อนว่ะพี่โยมเป็นไงดีขึ้นไหม พร้อมกลับพร้อมเดินทางยัง พอต้องเดินทางอีกไกลนะพี่โยม ไปไหม เราต้องรีบกลับกันแล้วแหละทุกคน ผมว่าผมจะต้องพาพี่โยมเนี่ยรีบกลับไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดไปซะก่อนนะน้องใหม่พร้อมเดินทางยังน้อง
พร้อมแล้วพี่
อีกไม่กี่กิโลละ ไปกันต่อดีกว่าไปแบกสัมภาระต่อ พี่โยมไป
ไปพี่โย
เดินทางนี้เลยพี่โยมเดินทางถูกแล้วเอาทุกคน คลิปนี้ก็เจอพี่โยมแล้วนะดีใจแล้วท่านฤาษีท่าน พูดไว้ไม่มีผิดเลยนะครับอ่ะ แบตผมก็เริ่มหมดแล้วครับทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการตามหาพี่โยมรอบนี้บอกเลยว่าเหนื่อยมาก
ไปพี่
เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าที่กลับมาเจอนะทุกคนถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ไปกันแล้วทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปไหนรอติดตามกันนะครับผมไป